มีปัญหา
โอ้ย พี่น้อง มา มา มาเอาผักกะเดาไปกินกับลาบ วันนี้จะทำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ มาต่อยสะเดา นี่ ต่อย ต้นสะเดา ต้นบ่ใหญ่ดอกจ้ะ บ่สูงปานใด ต่อยได้สบายสบาย สะเดาต้นนี้บ่ขมแฮงเด้อค่ะ เป็นมันๆ เป็นมันๆ ออกมันๆ ขมนิดเดียว กินละจ้ะ แซ่บคือกัน ทุกปีจะไปถ่ายอีกต้นหนึ่ง ปีนี้ยังบ่ได้ไปต้นนั้น จักเพิ่นโป่งหรือยัง ปีนี้มาเอาต้นนี้ก่อนจ้ะ มาพ้อความบาน บ่แม่นอันนี้เด้ แต่ว่าเจ้าของช่องมักกินแนวนี้เด้อจ้ะ <laughs> มักกินดอกความส่ำนี้ <laughs> อันดอกบานบ่มัก มันเป็นแบบจั่งใดล่ะ เป็นแยๆ แขวเนาะ <laughs> นี่ แต่อันนี้ดอกบานเขาก็สวยนะคะ ผักสะเดาสารพัดประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง ใช้ได้ตั้งแต่รากยันใบ ยันดอก ยันหน่วยเพิ่นพุ้นล่ะค่ะ ใช้เป็นยากำจัดแมลงได้อย่างดี เอาไปผสมกับอัน มีข่าเนาะค่ะ หัวข่า หัวข่า ตะไคร้ ปริมาณประมาณนี้ แล้วก็ใบสะเดาหรือว่าดอก หรือว่าไอ้ลูกของเขา ลูกสะเดาเนาะ เอาไปบดบดบด ตำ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 ใส่กัน แล้วก็ไปผสมกับน้ำจ้ะ แล้วก็กรองเอาไปฉีดพ่นบริเวณที่พวกต้นไม้เฮา มีเชื้อรา เชื้อแป้ง หรือว่าแมลงรบกวนล่ะจ้ะ พวกหนอน พวกแมงบ้งประมาณนั้น ก็ใช้ได้เป็นวิธีธรรมชาติที่ว่ามีแต่ปู่ย่าตายายเฮาเนาะ สมัยแต่ก่อนบ่มียาฆ่าแมลงเด้อจ้ะ มีแต่ของธรรมชาตินี่แหละที่เราคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ สำหรับดอกสะเดา ต้นสะเดา ผักกะเดากินกับหยังกับแซ่บ กะแซ่บ เพิ่นว่า ว่าแต่ลวก กินดิบกะแซ่บคือกันจ้ะ ลองกินเบิ่งเด้อ
ลองไปกิน
เออ ลองกินเบิ่ง ลาบปลาตองสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ลาบปลา ลาบวัว ลาบไก่ ลาบหมู ลาบเป็ด อู้ สารพัด กินกับป่นก็อร่อยสุดแซ่บเลยจ้ะ นี่คือสะเดาของเรานะคะ วันนี้ก็พามาชม เก็บได้ล้นกะต่าละค่ะ สะเดาของเรา จ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังพามาเก็บสะเดาไปกิน สิเฮ็ดสะเดาน้ำปลาหวาน แต่ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้มึงว่าเรากินสะเดาน้ำปลาหวานยังไงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ